แก่งไฮพิบูลมังสาหาร
หลายคนอาจจะยังไม่เคยมาเห็น
แก่งไฮแก่งไฮครับ
หลายคนอาจจะยังไม่เคยมาสัมผัส ผมอยากให้แฟน
บ่คันฮอดไสอยู่ บ่คันฮอดไสอยู่ซื้อเสื้อ
นี่คือพิบูลมังสาหารครับมองผมเกิด
แก่งไฮแก่งไฮ
ไปไหนล่ะ อย่าตกมานี่
โอ้
ดูครับมีพนักงานต้อนรับด้วยอย่างดี
บรรยากาศแก่งไฮครับมีกกไส้กกอิหยังหลายอย่างครับน้ำไหลแห้ง
ว่าดูทีมงานผมครับ
น้ำไหลเยอะ
ครับ
โอ้สุดหล่อว่าไงครับสุดหล่อสุดหล่อว่าไงครับ
บรรยากาศดีครับเราจะมีร้านค้าน้องๆร้านค้าเชียงรายเยอะแยะมากมาย
โอ้
สามารถเลือก จุดนั่งได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุด
ฝั่งนู้น เป็นพี่จอนนี่กำลังรีวิวอยู่นะครับแก่งไฮครับ
ต้องรีบมาเร็วๆเพราะที่นี่จะเต็มตั้งแต่ตี 3
โอ้น้ำไหลแห้ง
ร้านค้าเยอะแยะมากมายเขาไปนั่งได้เลยตามผมไปสวนกุด
เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่ง พูนพูนพูน พูน
บรรยากาศดีมอรอนะครับ ตอนดึกมาห้ามหลอยเซิงกัน
บ่ อันนี้ถ่ายเบื้องสองซะนี่
อนุญาตได้เฉพาะจอห์นนี่คนเดียว
เบื้องสอง เป็นแต่ร้อยพาผู้สาวมาเนาะ
เย็นบอลลาเย็นบอ
วัดเห็นไหม
ลูกหลานลูกหลานมาเลยนะ
อุบลมีที่เที่ยวเยอะเนี่ยพาสาวๆมา ก็ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ผ่านไม่ให้มาให้ทำงาน เดี๋ยวพี่พามาวันหลัง
ชาติด้วย
ซื้อเสื้ออะไรซื้อเสื้ออะไร ซื้อเสื้ออะไรวะทั้งหมด โอ้คนแน่นอยู่
ใส่เลย
โอ้ แก่งไฮครับแก่งไฮ ผู้ใดเคยมาเนี่ยครับคอมเมนต์มาแก่งไฮครับ
<coughs>
พูน พูนพูนเบิ่งเราไปนั่งยังอยู่พูนพูนพูน โอ้
ที่นี่ก็คืออำเภอพิบูลมังสาหาร
พูน
บ้านเกิดของผมเองครับมาเที่ยวพิบูลนะครับเด้อ
นั่งอะไรทั้งพูน
แก่งสะพือแก่งไฮ
น้ำไหลครับ
และจอห์นนี่ ทีมงานผมกำลังเดินทางลงมา
นี่
ผมรวมยืนนะ แกงให้ บรรยากาศดีอ่ะมีโอกาสมาอุบลราชธานี ฝากอีกหนึ่งอำเภอที่น่าสนใจ ก็คือบ้านเกิดจอห์นนี่มือปราบอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับมีโอกาสมาเที่ยวพิบูลบ้านผม
คุณมีสะพานพร้อมไหมฟัง มีสะพานข้ามด้วยนะครับฝั่งนี้ครับ สำหรับอากาศร้อนๆเล่นน้ำคลายเครียด นี่มี นักท่องเที่ยว มามากมาย ถ่ายรูป <laughs> กับทีมงานมา เที่ยวครับ พักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศเย็นดีทั้งแก่งไฮ เบิ่งน้ำไหลครับโอ้ บ้านเฮาก็มีหม่องเล่นหลายอยู่ครับแก่งไฮครับพี่น้อง สงกรานต์นี่ก็ น่าจะเป็นแต่คนหลายอยู่สงกรานต์ เล่นน้ำได้ครับ เล่นน้ำได้ อันนี้ ก็จะไหลลงไปทางนี้ ไหลลงไปทางนี้ เออ เออ ถ้าเบิ่งก่อนครับเขาสิไหลลงไปนั่น น้ำเย็นดีครับ โอ้มีสะพานด้วยนะครับ ฝั่งนู้นครับ มีสะพานด้วยครับ ไปแล้ว นี่มันล่องลงแนวนี้ได้ ไปแล้วไปแล้วเห็นบ่นี่ อือ เออ ต้องลงสิได้ครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นใหม่ได้ ไปแล้ว ฝั่งนี้ก็สิเป็น สะพานข้ามได้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศแก่งไฮนะครับ มีสะพานข้ามพร้อม สะพานข้ามแก่งไฮ อ๋อดู ดูนะครับ มีสะพานข้ามนำเด้อครับเด้อเบิ่งครับ นั่งเล่นริมน้ำ น้ำแห้งอยู่ครับ อาจจะเป็นน้ำเขื่อนเขาปล่อยไหลลงมา ถ่ายให้ พี่น้องเบิ่งก่อน มาฝั่งนี้ก็จะมีร้านค้าด้วย เป็นฝั่งนี้ครับโอ้ บรรยากาศดีครับ ไปข้างล่างก็จะมีร้านค้าหลายร้านนะครับเนาะ ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ ก็มี เลิ่น แพนั่งครับ แต่ว่าน่าช่วงเทศกาลนี่คนจะเป็นตาหลายอยู่ครับ คันมาก็สิมาช่วง วันหยุด วันหยุดนี่จะเป็นสะพาน ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่นั่ง เป็นหม่องนั่งครับ ริมน้ำ น้ำน่าเล่นมากครับ
เอาตรงนี้แหละที่จะไปแล้ว
น้ำน่าเล่นมากเลย ไปเลย ไปเลย
ไป เดี๋ยวไปห้องกัน
เอาเร็ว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 
ไปเลย
ไปไปไป ไปไป ไปแล้วครับไปแล้ว ว่าไงว่าไงว่าไง <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> บักอามไปแล้วบักอาม <laughs> จวงไปก่อน น้ำแห้งครับ ใหม่ไซส์ใดกว่าเดิม โอ้
มีแต่คนอยากนั่งอ่ะ
VIP เปิดประทุนได้นี่
เปิดคางเลยพร้อมเด้ เปิดคางเลยพร้อมเด้นี่
VIP เปิดประทุนครับ
เออเปิดคางอะไรอีดีบ่ได้เปิดได้หมดเลย
เมืองข้างหน้าเขาเอิ้นยัง
อย่าเปิดด้วยอย่าลอย
แชมป์ แชมป์บ่
พี่แทนขึ้นมาสิ
โอ้ รุ่นใหม่ไซส์ใดกว่าเดิมนั่งหลังได้ครับ รุ่นนี้นั่งหลังได้ครับ นี่
ว่าแล้วเบียร์
กลับก่อนครับหลังจากเด่นน้ำอยู่แก๊งให้เรียบร้อย
แก้วเดียวเลย
อ่ะขึ้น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  ขึ้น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 